แจเลยฮะ
พี่หวายเล่นเป็นไหม
นี่พเนกมีรัวเริง
เออเนี่ย
นี่พเนกมีนี่เวียพเนกเวีย
มันหายเออ สวยจังเลย แต่งตัวสวยเซ็กซี่เนาะจิ๊กมันเองเลยว่ะ เสื้อแดง <laughs> โอ้ย ก้อยมันเองมากเลยอ่ะก้อย โอ้ โอ้
ก็อย่าตุ้น
เยอะเยอะ
จ่าเห็นเปรอดิ กาตุ้นจ่ากี่เปรอมันตาเวียงเวียงเลย
เออ เออ <laughs> เออเจ๋งเต้นเป็นไหมเจ๋งเออ เจ๋งเต้นเป็นไหมอ่ะ <laughs> เออ มันหิวหรือเปล่า
นี่ นี่มีนี่พเนกยัวเริงนั่นนี่
โอเคครับผมน่ารักน่ารักครับเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกเชือกด้วยนะครับผม
ตามเอาเรื่องนั่น
นี่นะครับช้างเมืองสุรินทร์
เออพเนกเวียเต ยังยังมี
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
นุเลยมีไอ
ช้างน่ารักตัวใหญ่ใจดี
แม่ไอ ไอบัวบานน่ะ
ฉลาดด้วยนะหูเล่าหูเนี่ยก็ทำได้นะหมุนห่วงเล่นแบบสบายๆแหละ
ไอ นั่นน่ะ
<laughs> อ่ะเก็บอุปกรณ์ก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องเก็บอุปกรณ์ก่อนครับได้เก็บอุปกรณ์ก่อนแป๊บหนึ่งครับอ่า
อาบัวบานกิมันโยโมเต
เก็บพื้นที่ให้กับน้องช้างนะครับอ่าเสร็จแล้วจากการหมุนห่วงนะครับต่อไปมาชมความน่ารักของช้างเต้นระบำกันต่อครับอ่าเชิญเดนชู
จิ๊กทรงผมเหมือนเองด้วยแล้วก็สีเสื้อเหมือนกันด้วย รับประ เออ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 
เลือนส่องแสง ยังกะอายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่ แล จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทา
វាថត់ វាថត់ វា
ไปลันหาคำแพง อย่าลืมเดือแขวนตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงปานอนแดกมันอาจสิเกิดอยู่
บูลลี่
វា สมบูรณ์វាสมบูรณ์វាទួយ
ละ
เยอะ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 
មើលម្ចាស់
เยอะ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 
មើល ម្ចាស់ដល់មិនត្រៃទឹក
เยอะเยอะเยอะ เยอะเออเออเจ้าของมันกว่าช้างอีก
เอมา เจ้าแหงสิให้แสดงจังใดที่อายชวนไปหาหน่อไม้ก็พอได้ใกล้ได้แยงหากเจ้าบ่มีไผทอน้องบ่ว่าแต่หาไกลคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
เยอะ
เด้อคำแพง
เยอะ
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลง
เยอะเยอะเยอะ
ไปลันหาคำแพง อย่าลืมเดือ
เจ้าของมันน่ะ
ตาเสียมน้อยไว้คนไว้
ควานช้างน่ะ
นอนแดกมันอาจสิเกิดอยู่ละ
เออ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  เออเออเออ
เชิบเชิบสุดยอดครับเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับนักแสดงด้วยนะครับผ
อี
มโอ้ยลีลาการงัดเนาะสะอ่อนครับ
เจ๊ให้รางวัลเขาหน่อย
นี่ครับท่างัดของน้องนักแสดงของเรางัดแบบ เออเขาเรียกว่างัดแบบอารมณ์ได้มากเลยนะครับผมครับอ่าพักเหนื่อยพักเบรกกันสักครู่หนึ่งครับอ่า
เขาหิวเขาหิวเขาเต้นเหนื่อย เอ๊ะ
พักเบรกพักเบรกกันก่อนนะครับอ่ะมาสุรินทร์ก็ฟังกันตรึมเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับบทบกันตรึมให้ฟังเนาะมาเมืองสุรินทร์สุรินทร์ถิ่นช้างเนาะนะสามชาติพันธุ์สวยราวกับเพชรนะ
เออ แล้วถ้าเงินแล้วก็ให้เจ้าของเขา มีตังค์กี่บาทวะ
ច្រើនមីនេះ ច្រើន ឃើញ មានគាត់ វា
นะครับนี่โม ยเราบองประโอน
មកមានគាត់ទេសមីនេះ
อืม
មីនេះមកមាន គាត់ទេ ច្រើន
สดับลือเต้เป็นตรึงเลยเด้อ
ป้ามีแบงค์ยี่สิบไหม
เฮียได้สำเร็จเฮียได้ฟังเนาะนะครับผม
មី
ครับอาหารช้างก็ยังป้อนได้ครับผม
เอ้ยเขารำสวยเขารำสวยให้เขาร้อยหนึ่ง คนสวยร้อยหนึ่งเออ
โอ้ทำ
กลัว ไอ้อ้วน
ถ้าเป็นเป็นคนก็เรานักเต้นคนหนึ่ง
ก้อยโอ้โอ้ยก้อยโอ้ก้อยอ้ว เก่งอ่ะ มันหิวอ่ะ
จะเจี๊ยจอล
มันอิ่มแล้วไง เอ้ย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  ถ่ายรูปอ่ะ จอย <laughs>
I already did one. Your turn. Yeah, that's the way it works. One, one, one,
ไปมาถ่ายรูปให้
four, zero, four, zero.
เยอะ โอ้
I'm out of here.
มือแต่คนนี้เกียร์นะ